อ่ะวันนี้มาทำนายดวงเลขที่บ้าน เลขเบอร์สุดท้าย บ้านไหนก็ได้นะ ตัวเลขตัวสุดท้ายเช่น สองห้าเก้าทับหนึ่งสามเจ็ด ตัวสุดท้ายก็เลขเจ็ด อ่า หนึ่งสามสามทับสอง สมมุติก็คือเลขสองอะไรเงี้ยตัวสุดท้าย แล้วเดี๋ยวผมจะทำนายดวงว่าบ้านไหนที่ลงท้ายด้วยตัวเลขตัวสุดท้าย แปลว่าอะไรแต่ที่ผมพูดหรือการทำนายดวงต้องเปลี่ยนตัวเลข ให้มีขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาว คุณผู้ชมนะใช้วัสดุอะไรก็ได้นะไปซื้อที่ Home Pro หรือที่ไหนก็ได้ แล้วก็ไปซื้อตัวเลขมา ทำเองก็ได้หรือไปสั่งเขาทำก็ได้แต่จริงทำเองได้นะพื้นดำตัวเลขสีขาววัสดุอะไรก็ได้ที่กันน้ำอ่ะ ปติดเองเลยก็ได้ใช้ไอ้ เซลโลเทป แบบที่มันอย่างดีอ่ะกันน้ำกันฝนอ่ะ แล้วก็ติดข้างหลังแล้วไปติดติดตรงข้ามเสาบ้านเลขที่เดิม หนึ่งตัวเลขติดวันไหนก็ได้ชีวิตเราจะเปลี่ยนใช้ลมหายใจโพเพทัสเข้าไปกระตุ้น เมื่อคุณผู้ชมใช้ลมหายใจไปกระตุ้นตัวเลข มันก็จะทำให้สมาชิกในบ้านเปลี่ยนชีวิตเลย นี่คือหนทางที่เร็วที่สุดแล้วนอกเหนือจากการดูแลสุขภาพการดูแลชีวิต เรามาทำนายเลขแปดกันก่อนเดี๋ยวผมหลับตาดูให้เนาะ ถ้าใครอยากจะได้ตัวเลขที่ผมบอกผมจะให้ตัวเลขแล้วไปทำเอง เช่นบางคนอาจจะได้เลขสามและเลขเจ็ด แต่ละคนไม่เหมือนกัน อาจจะบ้านเลขที่เดียวกันก็ได้ตัวสุดท้ายแต่ได้ตัวเลขต่างกัน แล้วใช้ลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชมต้องมีความศรัทธาความเชื่อ แล้วต้องไม่ลำบากเรื่องการเงินติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอดโพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่งมีค่าครูแต่ถ้าจะฟังเพื่อเป็นเรื่องของความรู้ หรืออยากรู้ ฟังไปอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะครับอีกอย่างรายการผมไม่ได้หมายถึงมาขายสินค้าหรือขายธุรกิจ เป็นความเชื่อเท่านั้นฉะนั้นความเชื่อนี้จะเกิดขึ้นไม่ใช่วันนี้ก็ได้ บางคนเนี่ยรู้จักผมมาปีสองปีสามปีสิบปีห้าปี ยังไม่เคย เอ่อเขาเรียกว่าบูชา อะไรของผมเลยก็ได้เช่นเวลาจุติเกิด กับดักยอดบัญชีเลขท้ายมือถือสามตัวเลขที่บ้าน ชื่อจักรวาลชื่อมนุษย์ต่างดาว อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นหรอกมันแล้วแต่คน ฉะนั้นแค่พูดก็คือประโยชน์ละกันถ้าเราคิดว่ามันคือประโยชน์ หนึ่งตัวเลขบ้านจากพ่อเปลี่ยนชีวิตค่ะลูกเทรยา คนที่มีเลขแปดตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่เนาะเขาเรียกว่า เก็บความรู้สึก จริงๆอ่ะเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งนะ แต่เป็นการเก็บความรู้สึกที่ ไม่ยอมให้คนอื่นมา แก้ไข เพราะคิดว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปด้วยดี เราคิดนะเราคิด สมาชิกในบ้านจะเป็นอย่างเงี้ยมีคนใดคนหนึ่งจะเป็นอย่างนี้หรือเป็นเกือบทุกคน ฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวจะผ่านไปด้วยวิธีการตามวางแผนการ แล้วก็จะเป็นคนน้อยมากที่จะขอความช่วยเหลือจากใครถ้าไม่ลำบากจริงๆคนที่มีเลขแปดตัวสุดท้าย ความหมายก็คือ รู้วิธีคิดรู้วิธีการตัดสินใจ แต่มันคือเป็นอะไรบางครั้งผิดพลาดก็เพราะว่าไม่ยอมบอก บางครั้งบางเรื่องนะคนที่มีเลขแปดตัวสุดท้ายเป็นบ้านเลขที่ เป็นคนขอให้ฉันเจ็บอยู่แค่คนเดียวพอ ขอให้คนอื่นอยู่สบายขอให้คนอื่นที่แบบเขา เขาอยู่ไปเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เดี๋ยววันเวลาอีกสิบวันฉันจะจัดการมันได้อะไรเงี้ย ฉะนั้นจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงก็จริงแต่จะเก็บความ ปัญหาทุกข์ ไว้กับตัวเองโดยที่ไม่บอกใคร คือบอกบ้างแต่ไม่บอกทั้งหมด นั่นเขาเรียกเลขแปด เนาะ แต่ถ้าใครมีตัวเลขจากผมไปแล้วอ่ะชีวิตคุณโชคดีแล้ว เวลาได้ตัวเลขไปนะไปติดวันไหนก็ได้ติดตรงข้ามเสาบ้านเลขที่เดิม พื้นดำตัวเลขสีขาวขนาดเท่าบัตร credit card ผมเป็นคนบอกนะตัวเลขถึงจะได้ดี แต่ถ้าคอนโดติดตรงที่ประตูใช่ไหมข้างบนมัน กรอบประตูด้านบนไปติดตรงนั้นมีมันมีแล้วดีแน่นอนเฮงแน่ๆถ้าใครได้เหมือนอย่างลูกเทรยาก็เคยได้ไปเนาะเดี๋ยวมาดูเลขเก้ากัน ถ้าใครอยากได้ตัวเลขดีๆนะ ติดต่อมาได้นะถ้าไม่ลำบากเรื่องการเงินแล้วก็มีความเชื่อความศรัทธา ก็ยินดีที่จะให้ตัวเลขนั้นหนึ่งตัวเลขไปทำเองนะบางคนบอกว่าได้ตัวเลขแล้วเดี๋ยวจะส่งมาที่บ้านวันไหนไม่มีนะผมไม่ได้ส่งไปมันขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาวใช้วัสดุอะไรก็ได้ไปซื้อที่โฮมโปรหรือที่ไหนก็ได้ผมไม่ค่อยรู้ที่มากหรอกผมรู้จักแต่โฮมโปร หรือ Index ก็ได้หรือที่ไหนก็ได้หรืออะไรโฮมอะไรโฮมโฮมอะไรอะดูดูดูโฮม ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะมาดูเลขเก้ากันดีกว่าเก้ากันสักครู่ คนที่มีเลขเก้า <coughs> เป็นคนที่อ้วนง่าย กินน้อยก็อ้วนกินมากยิ่งอ้วน ความหมายคือมีปัญหาด้านฮอร์โมน ปัญหาด้านภูมิแพ้ไขมันสูง ความดันสูง นี่คือคนที่มีเลขเก้าแต่อย่าลืมว่าเป็นคนมีปัญหาเรื่องของการมอง รูปร่าง คนที่มีเลขเก้าส่วนใหญ่ มีสองแบบให้เลือกชอบดู ใบหน้าตัวเองแต่ไม่ดูข้างล่าง <laughs> อาจจะอ้วนอาจจะสะโพกใหญ่ต้นขาใหญ่ ก้นใหญ่อะไรเงี้ยเนาะแขนใหญ่หรือ มีปัญหาคือเรื่องของน้ำหนัก ส่วนใหญ่จะน้ำหนักมากน้อยมากที่จะน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์อะมันมีแค่สองอย่างไม่มีความพอดี ฉะนั้นคนในบ้านจะต้องเจอแบบนี้ สมาชิกในบ้านที่อยู่ที่มีเลขเก้าจะเป็น ถ้าเราไม่เป็นหมาแมวเราจะเป็น นั่นแหละความหมายก็คือเลขเก้า อ่ะเดี๋ยวดูหลับตานิดนึง บ้านเลขที่ที่มีเลขเก้าตัวสุดท้ายเขาบอกว่าชีวิตมีเงินแต่ไม่ได้ใช้เงิน ทั้งคนในบ้าน ทั้งเพื่อน ทั้งสัตว์เลี้ยงได้ใช้เงินเรา แล้วอย่าลืมมีปัญหาเรื่องของอะไรความดันไขมัน แล้วก็โรคฮอร์โมนใครลงท้ายด้วยเลขเก้าเป็นไงอีกนิดหนึ่งเนาะ ปวดหัวแทนคนอื่น เอาเรื่องคนอื่นมาใส่หัวตัวเองมากเกินไปบางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่า คิดแทนคนอื่นมากเกินไปหรือเป็นห่วงเป็นใยมากคนอื่นคนอื่นมากเกินไป นี่แหละตัวเองคนเดียวไม่พอเอาเรื่องคนอื่นมาใส่ในหัวนี่แหละไอ้เลขเก้า เปลี่ยนนะถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตจริงเอา ขนาดเท่าบัตรเครดิตคาร์ดพื้นดำตัวเลขสีขาววัสดุอะไรก็ได้ไปติดแต่บางคนอยากได้ตัวเลขจากผมไปแต่ไม่ยอมมีลมหายใจโพเพทัส มันก็อย่าเอาไปเลยครับเปลืองเงินแล้วก็ผมไม่อยากให้ใครเสียเงินเอาเงินไปกินไปใช้ดีกว่าเลขหนึ่งนะเราทำนายเนาะมาเดี๋ยวหลับตาดูให้นะครับเลขหนึ่ง ผมใช้สมาธิขั้นสูงนะ บางคนอาจจะไม่รู้หรอกว่าชีวิตคนเราสติปัญญาอยู่ตรงนี้นะ สติปัญญาไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสืออันนั้นเป็นการเรียนรู้การจดจำ ใครจำได้มากใครท่องเก่งใครใส่ใจ ก็รู้แค่ตรงนี้ แต่ปัญญาเนี่ยมันเกิดขึ้น ในพริบตา เมื่อเรารู้และเรามีปัญญาเราจะรอดปลอดภัยกับทุกเรื่อง แล้วเราจะรู้อะไรมากกว่าคนอื่นรู้ตัวปัญญาเนี่ยมันต้องฝึกฝนด้วยสมาธิ มันต้องใช้จิตที่นิ่ง มากๆผมเนี่ยใช้สมาธิผมหลับตาผมก็เห็นเป็นวินาทีนะผมเห็นทุกอย่าง แต่นั่นเป็นเพราะผมฝึกมาตั้งแต่สามขวบ ผมมีสมาธิโพเพทัส ผมรู้ว่ามันดีผมอยากให้คุณผู้ชมได้สิ่งนี้เนาะมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายลองไปฝึกดูนะครับห้านาทีแบบลืมตาหกสิบหกรอบมีสอนอยู่ เรามาดูเลขหนึ่งกันเนาะ บ้านเลขที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า เหนื่อยใจ มีคนเนี่ยคอยแบบ โต้ตอบหรือเป็นคนที่คอยขัดแย้งตลอดมันจะมีคนมาขัดเรา หรือเป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึก เหนื่อยใจกับเขา ถ้าตราบใดเขายังไม่ตายไปจากชีวิตนะ หรือยังไม่ออกจากบ้านหลังนี้นะ เรายังต้องเหนื่อยกับเขาตลอดชีวิต เขาเรียกว่าเลขหนึ่งเลขหนึ่งเขาเรียกเลขเหนื่อยใจ เลขหนึ่งเนาะเขาบอกขยันหาเงินนะ ทำอะไรทุกอย่างทำได้หมดนะ จับอะไรก็เก่งทำอะไรก็เก่งได้คือมีความคล่องตัวแล้วเรียนรู้อะไรไวก็จริง แต่เหนื่อยแต่ไม่เห็นเงิน ขยันแต่ไม่เคยอยู่สบาย เลขหนึ่ง มันจะเป็นงี้คือคนยิ่งเป็นคนเป็นเจ้าของบ้านหรือคนที่ทำสัญญาบ้านจะเหนื่อยที่สุด นั่นเขาเรียกเลขหนึ่ง ฉะนั้นเลขหนึ่งเนี่ยอย่างสุดท้ายจะมีคนในบ้าน ไม่ติดเหล้าติดเกมติดยาเสพติด เหล้าก็คือแอลกอฮอล์ทุกชนิดอะไรก็ได้ติดยา ติดเกมความหมายก็คือเป็นคนที่สร้างภาระให้กับคนในบ้านทั้งหมดเลย นั่นแหละคือปัญหา ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะอยากได้หนึ่งตัวเลขแล้วไปเปลี่ยนชีวิตติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์หนึ่ง P O P A T A S สองศูนย์สองหนึ่ง ติดตามเรื่อยๆเนาะ